สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวเทนนิส ball gum นะคะ ก็จะเป็นหมากฝรั่งรูปลูกเทนนิสนะคะ
จาก
ซื้อจากไหนน้องฟิว
เซเว่นอีเลฟเว่นตึง
ตึง นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมาแกะให้เพื่อนดูกันค่ะ แต่แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นลูกเทนนิส
ลักษณะของหมากฝรั่งอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนลูกเทนนิสเลยค่ะ แต่มองไปมองมาเหมือนเลมอนเลยนะคะ
รสชาติเลมอนแน่นอน
ในหนึ่งห่อนะคะ มีทั้งหมด
ฮาลู
นี่นะคะ ฟิล์มย้ำเลยนะ เป็นหมากฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ลูกอม หมากฝรั่งก็คือเคี้ยวเล่นๆได้นะคะ เป็นรูปลูกเทนนิส นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มจะมาชิมหมากฝรั่งลูกเทนนิสกันนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยของ
แข็ง ฟันก็ไม่มี
เนาะ
อื้อหือแข็ง
อ่า
ขนาดมีฟันยังกัดไม่ได้เลยนะ กัดไม่ได้
อืม
อืม เปรี้ยวมากเลยอ่ะ อือหือ
ขนลุกเลย มันแข็งมากเลยนะคะฟันน้องฟิวไม่ค่อยมีเลย แข็งมาก
คือตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็เคี้ยวให้มันเป็นเนื้อหมากฝรั่งแล้วนะคะ ตอนแรกเปรี้ยวมาก น้องฟิล์มรสชาติเป็นยังไงบ้าง
มันจะเปรี้ยวเปรี้ยว
เลมอนนี่รสชาติเปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวมาก ตอนกัดนะคะก็แบบแข็งมาก
เพราะว่าฟันไม่มี หมากฝรั่งเทนนิสนะคะ มีขายที่
เซเว่นอีเลฟเว่นตึง
นี่นะคะหมากฝรั่งเทนนิสค่ะ หมากฝรั่งเทนนิสนะคะ คือฟิล์มก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ ที่มันจะเป็นรูปลูกเทนนิสนะคะ อุ้ย เอฟเฟกต์กระจาย น้ำลายไหล หมากฝรั่งเทนนิสนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็รูปร่างก็แปลกมากเลยนะคะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย